สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบ้านใหม่ของเรานะคะ นี่เรากำลังขนของไป แล้วเราก็จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่อิเกียด้วยค่ะ ไปดูของแต่งบ้าน ถึงแล้วนะคะ บ้านใหม่ของเรา เราต่อเติมหลังคาเรียบร้อยแล้วค่ะ และต้นไม้ก็มาลงให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขียวชอุ่มเลยทีเดียว สดชื่นมากๆเลย
อ้าวคุณพ่อไม่ได้ยกของเหรอ
เร็วนู่นนี่หนักๆนี่ใหญ่ๆนี่ยกไป
อ้าว ให้ฉันยกกล่องนี้เลยเหรอ
เออนั่นแหละ
อันนี้ก็พลุงพลัง วันนี้เราเอาคุณลุงมาขนของ คุณลุงไม่ได้วิ่งนานมากเลย <laughs> น้ำมันแพงคุณลุงเลยไม่ได้ออกนอกบ้าน ตอนนี้คือเราทยอยขนของ กันมาเองนะคะ ก็เลยแบบขนของเล็กๆน้อยๆ อ่า อันนี้พาเดินเล่น รอบบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวบ้านเสร็จแล้วอะเดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ก็ชอบมุมหลังบ้านนะตรงนี้ ทำหลังคา ยื่นออกมามันก็จะช่วยบังแดดบังฝนนะคะ แล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวเราจะทำเป็นครัวไทยข้างนอกเล็กๆ ตั้งเตาแก๊สไว้ทำอาหารตรงนี้ เพราะว่าในบ้านก็จะแบบ ให้ไม่ไม่เปื้อนอะไรอย่างเงี้ย ในบ้านก็ทำแบบนิดหน่อย ชอบความโปร่งโล่งสบายของบ้านหลังนี้ ไม่ได้ชนติดกับใคร ก็จะมีความเป็นแบบ ธรรมชาติ เดี๋ยวแอบให้ดูในบ้านนิดนึง คือจริงๆบ้านก็เสร็จไปสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่แบบจัดเรียงให้เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็มีรอโต๊ะกินข้าวที่ยังไม่มา ตัวนี้เดี๋ยวจะมาอีกอาทิตย์หน้านะคะ ก็รอโต๊ะกินข้าวแต่ว่าเก้าอี้มาก่อน อืม แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของ เอส บี Furniture Index IKEA แล้วก็มี ร้านข้างนอกบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดโซฟายังไม่ได้แกะเลย บางอย่างเราก็เอามาจากที่บ้านเก่านะคะ แล้วก็ ในครัว ก็ยังไม่ได้แกะตู้เย็นเลย มีตู้เย็นไมโครเวฟ ซึ่งอันนี้โครงการแถมมาให้ แล้วก็อันนี้ครัวเราบิวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ครัวสวยมาก เดี๋ยวเราจะมารีวิวครัวให้ดูอีกทีนะคะ แต่สวยถูกใจเรามากเลย วัสดุก็ดี โทนสีก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกรอบหนึ่ง ครัวก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนพื้นครัวด้วยให้เข้ากันนะคะ ในห้องนอนล่างก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเราจะขนของจากที่บ้านนู้นมานะคะ เราจ้างรถขนของก็จะเป็นพวกตู้เตียงอะไรเงี้ย ขึ้นมาที่ชั้นสองนะ ชั้นสองก็มีของจากบ้านที่บ้านเก่ามานะ อันนี้เป็นห้องนอนโมกุลก็เป็นโซนสไตล์มินิมอลไปนะคะ เพราะว่าต้องรับของเดิมจากของคุณแม่ที่บ้านนู้น ก็ให้เป็นแนวมินิมอล คือยังเอามาไม่หมดนะคะ อันนี้เอามาแบบนิดหน่อยมากๆเลย นี่ห้องนอน master bedroom ห้องนอนใหญ่ของเราก็เตียงซื้อมาใหม่ อันนี้ก็ของยังไม่ได้จัดวาง อันนี้ฉากกั้นค่ะทุกคน เพราะห้องมันยาวมาก เราก็เลยกั้นเป็นแบบ walk-in closet นะคะ ให้ดูประมาณนี้นะคะ ของบ้านใหม่ที่กำลังตกแต่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องขนของจากที่บ้านนู้นมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวตอนที่บ้านเสร็จเรียบร้อยให้ดูอีกที เดี๋ยวเราจะไป IKEA ต่อนะคะ เราต้องเดินเข้าจากโชว์รูมไหม หนึ่งถึงสิบเนาะ
นี่ไง มันเรือไล่ไป
มันก็จะเดินวนไปเรื่อยๆ อันนี้หนึ่ง เฮ้ย ชุดนี้น่ารักอ่ะ พันหกเก้าสิบ
เอาไว้เอาไว้เข็นน้ำแข็งคงเล่า
นั่นไง เดี๋ยวจะไปเข็นน้ำแข็งชงเหล้าในนี้เขามาตั้งประดับสวยงาม
เราไม่รู้จะวางตรงไหนเลย
อุ๊ยอุ๊ยนี่ไงสีชมพู รถเข็น ใส่เอกสาร ไม่สวยเพราะมันเป็นสีชมพูใช่ไหม เพราะเธอไม่ชอบสีชมพูใช่ไหม
อืมเห็นเห็นมันเป็น
เราถ่ายแล้วเราต้องลงไปหยิบเองที่ warehouse ข้างล่าง เขาไม่ได้ไปหยิบให้เรานะ เราต้องถ่ายรูปแบบ เนี่ย เราต้องถ่ายรูปแล้วเราก็ต้องดูว่ามันอยู่ มันอยู่แถวไหน
ไม่ทำไม่ทำเค้กไม่ทำไม่ต้องเอาไป
นี่อีกหนึ่งอย่างที่ดูไว้ก็คือโคมไฟจริงๆก็ดูตามที่เขารีวิวนั่นแหละ
อันไหนเนี่ย
เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบบาท
อันไหนไม่หมายถึงว่าไหน
ก็หยิบได้เลยไหมนี่
อันนี้ อืม
อืมใช่ ไหนดูทรงนี่ไง
ถูก อืมอันนี้อันนี้ประกอบไม่ยากหรอก
โคมไฟหัวเตียง ห้าร้อยเก้าสิบ
เป็นไงบ้างเจอยัง
เจอแล้วนี่
นี่
ตกลงเอาตัวเนี้ย
นะ เออดี
เอาตัวนั้นมันแพงอ่ะ
ไม่แพงอืม
เงินหมดแล้ว
ไหนลองดูที่มีลิ้นชักตรงไหนบ้างอ่ะ
ก็มีอันนี้อันหนึ่ง
อ๋อโอเค
นี่แล้วก็มีอันนี้
อ๋อเอออันนี้อันนี้ดีนะอืม
อันนี้ก็เอาไว้ใส่แบบแต่ว่าเดี๋ยวต้องซื้อกล่องแบบเนี้ยมาใส่เป็นเครื่องสำอางใส่
อืม แต่กระจกอันนี้น่าจะเล็กไปนะเดี๋ยวหาใหม่
กระจกเดี๋ยวดูก่อน
แต่จริงๆก็ได้นะมันก็เหมือนแบบเป็นกระจกแต่งหน้าแบบ
อืม
โฟกัส
นั่นแหละ หรือว่าเราจะต้องมีตัวนี้
อืม โอ้ไม่ต้องละฮะ
นี่ไง
โอเคยัง
ได้
อืม
ชอบอันนี้นะ พันหกเก้าสิบแต่ว่าไม่ชอบสี
อืม เดี๋ยวมันก็ออก
เนี่ยมันน่ารักอ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ดำ
อืมอยากได้อ่ะ มันเขียงแบบน่ารัก มันไม่ดำหรอก เนี่ยดูดิ เขียนหรือ iPad เนี่ยมันไม่เป็นราหรอก เขาคงเคลือบมาอย่างดีแล้ว
เหรอ อ่ะ
อยากได้อันเท่านี้อันหนึ่งได้สีประมาณนี้แหละ
แต่มีด มีดปลายแหลมเราก็เอาไปได้นะที่อยู่ที่บ้าน
ก็อันนี้มันอันใหญ่ มันนี่มันคือมีดอิโต้
ไปไปไป แล้วก็เป็นโต๊ะกลาง
จะนั่งดริบกาแฟคนเดียวว่างั้น
มันนั่งได้หมดอะตรงเนี้ย
งั้นมันก็ต้องหาซื้อเก้าอี้เพิ่มมา
ก็เก้าอี้ชุดนั้นไง
ขึ้นไหน
ก็นี่ไงมันมีที่โชว์ไว้ไง นี่ไงที่เราดูไว้ก็คือตัวนี้
ก็คือตัวเดียวกันเหรอ
เนี่ยสี่พันเก้าเนี่ย แต่เออแต่ว่าเก้าอี้ไม่มี
ใช่ มันเป็นแค่โต๊ะอย่างเดียวที่เราดูอ่ะ
นี่เก้าอี้ทรงนี้พี่ว่ามันหาไม่ยากหรอก
ที่อันนี้น่าจะเป็นที่ IKEA แหละตัวเนี้ย
ก็ใช่ไงแต่มันก็ต้อง
เท่าไหร่
สองพันกว่านี่
เก้าอี้นะ
เออแพงไงบ้างครับ
เราซื้อของกันเสร็จแล้วกำลังมุ่งหน้าไปรับลูกชายแล้วนะคะ ใช้เวลาในการซื้อของไปประมาณ
สองชั่วโมงครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่งเออใช่สองชั่วโมงครึ่งเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปหน้าของเราต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว
ครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ